3 วิธีขายแบบไม่ขายครับ ข้อที่1ฮะให้คุณเริ่มต้นจากการช่วยก่อนครับถ้าคุณอยากขายแบบไม่ขายหรือว่าถ้า ลูกค้าเนี่ยมี ผู้ให้บริการหรือว่ามีเจ้าประจำอยู่แล้วนะเริ่มต้นจากการช่วยก่อนคนเราชอบคนช่วยยังไงคุณมีปัญหามาถ้าผมช่วยคุณก็รักผมอยู่แล้วถูกไหม คนเราชอบคนช่วยครับดังนั้นจงเริ่มต้นจากการช่วยก่อนถ้าคุณไม่อยากขายนะช่วยแล้วพอเขาเริ่มรู้สึกอินเดี๋ยวเขาจะรักคุณพอเขารักคุณแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายครับ ถูกไหมฮะชอบเชื่อช่วยครับ ข้อที่2ครับคือให้ขายโดยการใช้เรื่องเล่าถ้าคุณไม่อยากขายคุณไม่เก่งเรื่องการขายให้คุณ ขายโดยการใช้เรื่องเล่า เคยมีใครที่มีปัญหาเหมือนเขาเลยนะแล้วเคยใช้สินค้าคุณแล้วประสบความสำเร็จแล้วแก้ปัญหาได้ไหม คุณรู้ว่าเขาปวดขาอยู่โอ้พี่ปวดขาเลยครับเหมือนกับคุณน้าผมเลยครับคุณน้าผมในอาการเหมือนพี่เลยนะเนี่ยขึ้นลงบันไดออดแอดออดแอดเนี่ยข้อเนี่ยนะครับขึ้นลงบันไดเนี่ยครับดังตลอดเลยครับกลางคืนก็ก๊อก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  แต่เชื่อไหมว่าเนี่ยเขาหามาหลายที่นะหาหมอแผนปัจจุบันหาโรงพยาบาลดังๆ 3-4 ที่เลยถึงขั้นบินไปรักษาที่ฮ่องกงเลยนะไม่หาย กลับมายังเป็นเหมือนเดิมดีขึ้นแป๊บนึงเป็นเหมือนเดิมขึ้นแป๊บนึงเป็นเหมือนเดิม จนกระทั่งเนี่ยมาเจอเนี่ยตัวยาตัวเนี้ย ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ว่าหลานซื้อให้ก็เลยลองกินดูครับปรากฏว่ากระปุกเดียวนั่นแหละฮะเดือนครึ่ง ปรากฏตอนนี้ครับ ลงแข่งวิ่ง มาราธอนเรียบร้อยแล้วครับคือหายจริงๆ คือปกติแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่แบบ ข้อเคยปัญหาตลอดแต่ว่า ลงแข่งเนี่ยดูพี่ลองดูรูปดูเนี่ยนี่เขาไปลงแข่งมาเห็นป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเวลาคุณเล่าด้วยเรื่องเล่าโอ้ ปัญหาไม่คล้ายกับฉันเลยนี่สุดท้ายกินไอ้นี่แล้วหายใช่ไหมถึงขั้นลงแข่งมาราธอนเลยอ่ะเฮ้ยเอามาลองกินสักกระปุกดิเห็นไหมขายด้วยการเรื่องเล่า3ครับคือการขายด้วยการใส่ใจ การใส่ใจคือการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบการเข้าเป็นเพื่อนเขานะครับการเข้าไปถามไถ่มีข้อมูลดีๆส่งไปหาเขาครับแล้วเมื่อเขามีปัญหาเขาจะคิดถึงคุณเป็นคนแรกครับดังนั้นคุณจำไว้ครับว่าถ้าคุณอยากจะขายแบบไม่ขายนะ ใช้3ทริคนี้ครับสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakitได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ